เอาละครับกลับเข้าสู่แหลงข่าวชาวใต้นะครับช่วงแกะประเด็นนะครับวันนี้ไล่เรื่องเลยของจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็ต่อเช้าเนี่ยวันวาเลนไทน์นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับผู้ที่อายุต่ำกว่า30นะครับ
มา30ก็มีหัวใจแล้วเออ
นะครับนะเอาวันนี้เรามาพูดคุยนะครับไล่เรื่องเลยนะครับกับท่านนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านครับต่อเช้าแล้วนะวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีกิจกรรมหรือมีข้อห่วงใยเป็นเรื่องบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับในเรื่องนี้นะครับวาเลนไทน์นี่ก็ ตอนนี้ก็เป็นค่านิยมของวัยรุ่นแล้วนะครับของเยาวชนแล้ว
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะ การมีเพศสัมพันธ์ในวันวาเลนไทน์เนี่ย
อืม
อืม
ถือเป็นค่านิยมที่วัยรุ่นไทย
ครับ
นะ
อืม
เริ่มนิยมกันนะครับตรงนี้ทาง กระทรวงสาธารณสุขเองก็มีความเป็นห่วงนะครับว่าการมีเพศสัมพันธ์ใน
ครับ
ช่วงวันวาเลนไทน์ตรงนี้อาจจะ สุ่มเสี่ยงต่อการติดโรค
อ
นะครับโดยเฉพาะ
อืม
ืม
โรค HIV นะครับแล้วก็
ค่ะ
โรคซิฟิลิสต่างๆซึ่งตรงนี้ก็มีสถิติเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับนะเลย ทางกระทรวงสาธารณสุขก็เลยมีโครงการ รณรงค์แล้วก็ส่งเสริมในการที่จะให้มีการป้องกันโดยการใช้ถุงยางอนามัยนะครับตามโครงการที่ชื่อว่า
ครับ
รักฉ่ำปิดจบด้วยถุงนะ
อืม
<laughs> คือการแจกถุงนะครับแจกถุงยางอนามัย
ครับ
ผ่านแอปพลิเคชัน
อืม
นะครับซึ่งแจกทางแอปพลิเคชันเป้าตังนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าใครมีเป้าตังเนี่ยสามารถเข้าไปได้เลย
ค่ะ
ใน หัวข้อเรื่องของการบริการสาธารณสุขนะครับ
อืม
เมนูกระเป๋าสุขภาพนะครับแล้วสามารถที่จะลดข้อรับแจกถุงยางอนามัยได้ตรงนี้ครับ
ครับ อืม
อืม
ซึ่ง ด้วยความห่วงใยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
นอกจากจะช่วยป้องกันเกิดปัญหาต่างๆโรคติดต่อได้แล้วนะครับที่สำคัญคือการท้องโดยการตั้งครรภ์โดยไม่ความพร้อม
อ
อื
นะครับตรงนี้
ืม
ม
สามารถป้องกันได้นะครับก็เลยมีการรณรงค์นะครับแล้วก็คิดว่าจะสร้างทัศนคติที่ดีว่า มีเพศสัมพันธ์ทุกครั้งให้ใช้ถุงยาง
อืม
นะครับหรือไม่ก็
อืม
การพกพาถุงยางว่าจะผู้ชายผู้หญิงนะครับเพื่อให้เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
อืม
นะครับเพื่อที่จะดูแลตัวเอง
อืม
ครับ
ไม่ให้มีโรคติดต่อไม่ให้เกิดอันตรายต่างๆแล้วก็ไม่ให้เกิดการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมของเด็กวัยรุ่นต่างๆนี้นะครับถึงทาง
อืม
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเองโดยทางกระทรวงสาธารณสุขทางสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยก็จะมีโครงการรณรงค์ให้อยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ในเรื่องนี้
นะครับไปถึงอีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งออม
เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับความรักเหมือนกันค่ะรักร้อยปีที่คลองรอยซ้ายตรงนี้ค่ะกิจกรรมมีอะไรกันบ้างคะท่านรอง
ครับเมื่อวานก็ได้มีโอกาสไปแถลงข่าวนะครับในการจัด
ค่ะ
ครับ
กิจกรรมโครงการรักร้อยปีที่คลองลอยทราย
ค่ะ
นะครับก็ที่ตำบลบางใบไม้นะครับบริเวณตลาดน้ำ
อืม
ประชารัฐบางใบไม้ตรงนี้นะครับซึ่งกิจกรรมตรงนี้จะเป็นกิจกรรมที่ทางททท.กับทางอำเภอเมืองในร่วมมือกันนะครับก็คือว่า
ครับ
ถ้าใครไปจดทะเบียนสมรสที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับก็สามารถที่จะไป
ค่ะ
ถ่ายรูป
อ๋อ
ถ่ายรูปแล้วก็มีโครงการล่องเรือด้วย
ค่ะ
ล่องเรือ
อืม
ได้ที่ ชุมชนบางใหม่ๆตรงนี้นะที่บริเวณตลาดน้ำตรงนี้นะครับซึ่ง
ครับ
ทางททท.เองนะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมที่จะให้ทางครูรักเนี่ยไปถ่ายรูปฟรี
อืม
มีช่างบริการให้นะ
อืม
เฉพาะคู่รักที่ว่าต้องจดทะเบียนวันนั้นอ๋อ
จดทะเบียนสมรสครับแล้วก็ไปถ่ายรูปฟรีแล้วก็ สามารถโหลดเอา รูปภาพต่างๆเนี่ยได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
อืม
นะครับ
อ๋อ
ส่วนการลงเรือนะครับเมื่อวานผมกับลงเรือประมาณ6 โมงกว่านะครับ
ครับ
นะลงไป เรือไปตามคลองต่างๆคลองลอยไส้ต่างๆแล้วก็ไปออกบริเวณเกาะลำพูนะไปชมความสวยงามของสะพาน
ค่ะ
อ่านี่
ชมความงามของนี้เลยนะครับ
ค่ะ
โอ้เรือก็ตกแต่งสวย
นะ
โอ
ครับนะครับนะครั้บนะ
นะครับท่านรองนะ เป็นรูปหัวใจเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับเมื่อวานนี้ไปกันมีสื่อมวลชนจากสุราษฎร์ธานีแล้วก็สื่อมวลชนจากจังหวัดสงขลานะ
ค่ะ
อ๋อ
ครับ <coughs> แล้วก็ ทีมงานของททท.นะครับแล้วก็ไปกัน ใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงนะ
โอ้
โอ้
ครับ
ลงเรือเนี่ยมีแสงเทียนแสงเกียง
ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะมีหิ่งห้อยนะครับนะหิ่งห้อยที่
ด้วยนะครับ
ตอนลำพูให้เราดูกันนะครับถึงหิ่งห้อยเยอะนะครับเมื่อวานก็เยอะ
อ๋อนี่ลงมาจนถึงแม่น้ำตาปี้เลยครับ
ครับเอาไปข้างนอกไปดูสะพาน
ค่ะ
ไฟที่แซงที่สะพานนะครับตรงนี้ด้วย
อืม
อันนี้โรแมนติกเมื่อนะท่านรองนะ
ครับก็แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายนะ
อ
อ๋อครับ
๋อ
<laughs> นะครับตรงนี้มีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ก็รู้สึกทท.จะเปิดให้ลงทะเบียนทางแอปได้ระหว่างวันที่13ถึง18นี่นะครับ
ค่ะ
ก็ถ้า1คนก็125แต่ถ้าเหมาลำก็
นี่ เมาลำ 500
อืม
500 บาท
หลายหัวเนี่ย125 บาทนะครับ
ครับครับหรือว่า100ก็แล้วแต่ว่าทางถ้าไปติดต่อทาง
ค่ะ
เรือโดยตรงที่นู่น
อ
ก็ประมาณ 100 นะครับนะแล้วก็จะพาลงเรือชมนะครับก็ใช้เวลาประมาณ1
ื ม
ชั่วโมง
ค่ะ
อ่าเราไม่ต้องไปอัมพวาไปเลยเลยนะกลับมาเที่ยว
อ๋อหิ่งห้อยที่นี่สวยได้ยินว่า
แค่นี้แหละ อืม
คนที่ผ่านมาหิ่งห้อยที่นี่สวยกว่าที่อัมพวานะเพราะอัมพวาผมไม่เคยไปผมไม่รู้นะ
อ๋อ
<laughs> เราเคยไปที่นี่ก็ต้องช่วยว่านะท่านรองนะค่ะ
ใช่ต้องเรียกสวยว่านะครับตรงนี้
นะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมและบางทีวันวาเลนไทน์ได้แบบนี้แหละค่ะคนโสดคนแรกก็ไปเที่ยวพวกสถานบันเทิงได้แบบนี้ค่ะเรามีมาตรการในการดูแลแล้วก็ป้องกันอาชญากรรมผันพรืมังในคืนวันวาเลนไทน์ค่ะ
ครับตรงนี้ก็ทางจังหวัดเองนะครับก็จะได้สั่งการให้ทางหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
ครับ
อำนวยความสะดวกแล้วก็
อืม
ดูแลกำชับสถานบริการให้ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ3เรื่องที่เน้นย้ำ
ค่ะ
ครับ
นะครับอาวุธ นะยาเสพติด
อ่า
แล้วก็เยาวชนที่ต่ำกว่า20นะห้ามเข้าไปในสถานบริการโดยเด็ดขาดเลยตรงนี้นะครับนะซึ่งถ้าท่านไม่ปฏิบัติตามหรือว่าเรามีการออกไปตรวจจับกุมได้ก็จะดำเนินการตามกฎหมายนะครับอาจจะเป็นการปิด
อืม
ถึง5 ปีหรือว่า ปิด ก็แล้วแต่ความรุนแรงของเหตุการณ์ต่างๆตรงนี้
ค่ะ
ครับผม
นะครับซึ่งตรงนี้ต้องขอความร่วมมือกับทาง นักท่องเที่ยวด้วยโดยเฉพาะพี่น้องเยาวชนนะครับว่า
อืมครับ
ค่ะ
ถ้าอายุต่ำกว่า20อย่าเข้าไปเด็ดขาดเลยนะครับเพราะนอกจากว่า
อืม
อาจจะทำให้สถานบริการได้รับความเดือดร้อนแล้วนะแล้วก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต่ำกว่า20ก็
ค่ะ
เลี้ยงฉลองกันที่ร้านอาหารอยู่บ้าน <laughs> กลางคืนรับบ้านนอนนะครับนะตรงนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับแต่สิ่งสำคัญน้องนยอนวาเลนไทน์และวันวาเลนไทน์นี่อาจจะเป็นของชาวต่างชาตินะครับท่านแต่คนไทยแล้วเนี่ยความรักมั่นคงคือเรื่องการจดทะเบียนสมรสฝ่ายปกครองเองนะครับก็มีการจดทะเบียนสมรสพันธุ์พืชบ้างครับ
อืม
ทุกอำเภอนะครับ
ครับ
ค่ะ
เปิดให้มีการจดทะเบียนสมรสนะแล้วก็มีแล้วแต่อำเภอจะมีกิจกรรมอะไรต่างๆอาจจะมีการให้ของขวัญของที่ระลึกถึงทุกอำเภอก็มีกิจกรรมดำเนินการนะครับ
จุด
รู้สึกของอำเภอเมืองเนี่ยจะไปรวมกับห้างสรรพสินค้าโรบินสันเปิด
ค่ะ
รับจดทะเบียนสมรสที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันตรงนี้นะครับ
คนที่แต่งงานมานานๆเลยก็จดได้ถูกไหมครับที่ยังไม่จด
ถ้าไม่จดที่จดได้หมดครับ
จดได้หมดเลย
แต่
ถ้าว่าไม่จะรอบซ่อกัน
นะครับ
ห้ามจดซ้อน
ได้
ห้ามจดตอนอย่างเดียว นะครับ
ห้ามจดสองครั้งสามครั้งจดไม่ได้นะครับ
ดีบันพืชบ้างครับท่านครับจดทะเบียนสมรสเนี่ย
เออ
พอดีครับก็มีผลตามกฎหมายนะครับนะ สิ้นสมลงสมรสแล้วก็ถือว่า ตกแบ่งครึ่งเนี่ยจดถึงกันนะ
ก็ถือว่าเป็น season ของวันวาเลนไทน์หลายๆหน่วยงานเนี่ยค่ะแทบทุกทีนะท่านรองนะเขามีกิจกรรม
ใช่ครับใช่ ครับเขาจัดครับจัด
นะคะพูดถึงด้านการท่องเที่ยวกันมั่งค่ะตอนนี้ท่องเที่ยวคึกคักตั้งแต่ตรุษจีนยาวมาถึงตอนนี้เลยค่ะสุราษฎร์ธานีเราพันปลื้มมั่ง
ครับถ้าพูดถึงนักท่องเที่ยวจีนตอนนี้นะครับถือว่าเข้ามาค่อนข้างเยอะเนื่องจากเราฟรีวีซ่านะ
ค่ะ
ครับ
ครับก็เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่แล้วก็ นักท่องเที่ยวที่บริเวณเกาะสมุยเกาะพะงันเยอะนะครับทางชาวจีนเอง
ค่ะ
ทางนักท่องเที่ยวชาวยุโรปต่างๆครับเมื่อวาน ไปที่เขื่อนมาก็โอ้นักท่องเที่ยวชาวยุโรปแน่นมากเลยครับนะลงกันก็เน้นย้ำในการดูแลความปลอดภัยครับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวชาวจีนท่องเที่ยวชาวยุโรปหรือชาวเยอรมันต่างๆนะครับที่สมุยนะครับนะก็จะมีเรือสำราญจะเข้ามาเป็นประจำเลยตอนนี้นะครับเข้ามาก็ได้แจ้งให้ทางเทศบาลนะครับจัดประชุมอำนวยความสะดวกในเรื่องของรถต่างๆที่เข้าไปรับนักท่องเที่ยวไปใช้
แน่นเหมือนกัน ค่ะ
ออกไปเที่ยวนะครับถึงนักท่องเที่ยวจะมาท่องเที่ยวประเภท one day trip เที่ยววันเดียวรอบเกาะนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในจุดต่างซึ่งทางท่องเที่ยวและกีฬานะครับโดยกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยได้มีนโยบายที่จะจัด ท่องเที่ยวแบบชุมชน
ครับ
นะครับที่จะให้ทาง นักท่องเที่ยวเรือสำราญเนี่ยไปแล้วก็สามารถไปศึกษาวัฒนธรรมประเพณีอาหารต่างๆของชาวเกาะสมุยโดยตรง
อืม เป็นแหล่งวิถีชุมชน
ครับ
ใช่ครับตรงนี้ถึงตอนนี้ก็ดำเนินถึงขั้นตอนที่จัดตั้งกรรมการประชุมกันแล้วนะครับที่จะกำหนดจุดว่า
อืม
จุดนี้เป็นจุดที่เป็นท่องเที่ยวชุมชนแล้วก็ one day trip เนี่ยจะต้องไปแวะตรงนี้นะ
ครับ
โดยเฉพาะสินค้าของ ชาวบ้านอำเภอเกาะสมุยตรงนี้นะครับที่จะสร้างขึ้นตรงนี้
เกาะสมุยครับคึกคักมากตอนนี้
นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็คิดว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ทราบว่าทาง เจ้าท่าเนี่ยกำลังข้องประมาณสร้าง ท่าจอดเรือสำราญ
ครับ
ค่ะ
ในอนาคตนะครับจะมีการศึกษาไปแล้ว
ค่ะ
ก็อยู่ที่ว่า จะมีการจัดสรรประมาณให้ดำเนินการสร้างเมื่อไรผมคิดว่าถ้า ถ้าเทียบเรือจอดเรือสำราญสำเร็จเนี่ยเกาะสมุยก็จะเป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวที่สามารถจอดเรือสำราญได้แล้วก็ข้ามมาเที่ยวในเกาะสมุยได้นะครับซึ่ง
มากขึ้นนะครับ
รอบนึงเนี่ย เรือสำราญเนี่ยประมาณ 2,000 คนที่
ค่ะ
ครับ
ขึ้นมาเที่ยวที่เกาะสมุยตอนหนึ่งวันหนึ่ง
ต่อหนึ่งลำอะนะคะอืม
ครับสร้างรายได้กับพี่น้องนะครับตั้งแต่
ค่ะ
รถท่องแถวที่รับบริการรถตู้รับบริการนะครับที่สามารถวิ่งรอบเกาะได้ตรงนี้นะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
ซึ่งเป็น เรื่องที่
เรื่องที่ดีนะเออ
สร้างค่ากับ เกาะสมุยนะครับส่งเสริมเศรษฐกิจส่งเสริมรายได้กับพี่น้องประชาชนเราพยายามที่จะ
อืม
ให้ได้เนี่ยไปถึงกับชุมชนหลากหญ้าให้ได้นะครับตรงนี้พยายามทำกันอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับผมเอาละครับจากการท่องเที่ยวกันแล้วนะครับนะคึกคักกันแล้วมาเรื่องของ อากาศได้น้องยอมเดี๋ยวว่าฝนตกไหม
ค่ะ แต่ว่าฝนตกกันมั่งและแต่ว่าเขายังว่าฝนนี่ก็ถือว่ายังมีปริมาณที่ลดลงใช่ไหมคะท่านรอง
ครับ
ครับก็ปริมาณฝนนี่ก็คาดว่าน่าจะหมดภายในวันทั้งวันนี้แหละนะครับ
อืม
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 ก็จะเข้าสู่ภัยแล้งกันแล้วนะครับซึ่ง ทางจังหวัดเองก็ มีการเตรียมการสร้างการเรือการรวมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่จะให้การดูแลในเรื่องภัยแล้งนี้ครับไม่ว่าเรื่องจะเป็น
ครับ
คนรถ อุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีความพร้อม นะครับถ้ามีความ
ค่ะ
ครับ
เดือดร้อนก็สามารถออกการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ นะครับตรงนี้
อืม อย่างเช่นเรื่องของเร่งน้ำมีการเตรียมเร่งน้ำไว้ทำรงด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่ครับใช่
ครับ ก็มีหน่วยงานนปคมีทหารมี
นะครับ ครับมีปภมีทหารที่มีกำลังพลที่มีเครื่องสูบน้ำโดยเฉพาะปภ
อืม ครับ
สามารถ มีเครื่องสูบน้ำที่จะให้การช่วยเหลือสูบน้ำให้กับพี่น้องประชาชนก็เลยเกิดความเดือดร้อน
อ๋อ เราเคยเห็นที่แบบปภถอยเย่ไปสูบจากคูเมืองออกมา
ใช่ใช่ครับอันนั้นแหละครับ
อืม
ลงหลังคลองไว้
ของปภ
อันนี้ธุระเราโชคดีนะ
ครับมีปภเขตอยู่เลยสามารถที่จะให้การช่วยเหลือได้ทันท่วงทีตรงนี้
ค่ะ
อ๋อ
นะครับ
อืม
นะครับ
ค่ะ
อ่ะจากไผ่แรงมาเลยPM 2.5บ้านเรามีไหมครับท่านครับ
ภาคใต้นี่ถือว่าโชคดีนะครับในบรรดาประเทศไทยเนี่ยภาคใต้จะเป็นภาค
ครับ
ใต้ภาคพื้นที่เดียวนะครับที่ไม่ประสบปัญหาเรื่อง
ค่ะ
PM 2.5 นะครับอาจจะเป็นเพราะว่า
อืม
พื้นที่เราเนี่ยอยู่ระหว่างทะเลทั้งสองฝั่งนะครับ
ลมทะเลใช่ไหมคะ
มีลมพัดนะครับทำให้ฝุ่นหรือการเผาไม้การเผาขยะการเผาวัสดุทางเกษตรที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถ
อืม
ไม่มีการตกอยู่ที่พื้นที่บริเวณเรา
บ้านเราไม่ค่อยเผากันด้วยไหม
ไม่ค่อยมี
เราไม่มีส่วนอ้อยไม่มีไร่อ้อยไม่มี
นะครับนะเราไม่มีส่วน ครับ ไม่มีหน้า
อ่า
นะครับเลยไม่มีการเผาเกิดขึ้นของเราส่วนมากส่วนยางส่วนปาล์มเผาไม่ได้
อืม <laughs> คือตอน
ช่วงนี้ก็ต้องดูเรื่องกลัวไฟป่าเหมือนกันแต่
เออ
ครับครับ
ว่านะไฟริมถนนอะไรต่างๆใช่ไหมครับท่าน
ถ้ายาแห้งตอนนี้ยายังไม่แห้งที่ครับถ้ายาแห้งเมื่อไรเนี่ยคนขับรถยนต์ไฟบุหรี่ต่างๆทำให้เกิดไฟไหม้ริมทางได้
ค่ะ เออ ต้องระวังยิงอากาศ
ครับ
อืม
แรงๆแห้งๆแบบนี้กันนะคะแต่ว่าตอนนี้
ครับ
PM 2.5 ไม่มีเนาะอากาศ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ครับ
ยังดีอยู่นะคะ
หายใจได้เต็มปอดบ้านเรา
<laughs> ค่ะแล้วก็มาถึงตอนนี้ค่ะสุราษฎร์ธานีเรามีงานอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจเลยค่ะนั่นก็คือเทศกาลอาหาร ทะเลกินห้อยนางรมหลายข้องดีอำเภอกันดิษค่ะ
ครับ
ให้ท่านรองได้ฝากเชิญชวนประชาชนมาเที่ยวงานนี้กันค่ะ
ครับก็งานนี้ไปมาแล้วนะผมไปมา เมื่อวันอาทิตย์นะครับก็ไปเปิดวิ่งด้วยโอ้
ค่ะ
อืม
เป็นภาพที่น่าประทับใจมากที่พ่อแม่ลูกได้มาร่วมกิจกรรมกันตรงนี้ส่วน
อืม
ค่ะ
งานนี้จัดขึ้นบริเวณถนนนาเทศบาลกาญจนดิษฐ์นะครับก็มีการนำเอาผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
พี่น้องในชุมชนมาขายด้วยแล้วก็นำอาหารสด
ค่ะ
อืม
นะครับโดยเฉพาะหอยนางรม
ครับ
หอยนางรมกันที่แย่ว่าเพื่อนนะ
ครับหอยใหญ่นี่
ก็เรียกว่า
ร้อยว่าเบื่อนกันนะทันรองนะ
เราก็
<laughs> เขาบอกเลยนะขาวอวบเลยนะ
ขาวนวลอ้วนสะอาด
ขาวนวลอ้วนสะอาด
ขาว
อืม
สะอาดนั่น
อืม
นะครับมาขายบริเวณงานตรงนี้นะครับก็เชิญชวนนะครับ พ่อพี่น้องชาวสุราษฎร์เองนะครับแล้วก็ตลอดจนนักท่องเที่ยวทั่วไปนั่นบ่าวเกี้ยงไปแล้ว
<laughs> ไปชิมมาแล้วครับ
นะครับ นะครับบริเวณงานตรงนี้จนถึงวันที่18นะครับมีกิจกรรมหลายอย่างแล้วก็มี ข้องค่ายด้วยนะนอกจากจะมี
อ่า
ค่ะ
อาหารทะเลแล้วจะมีข้องอื่นมาค่ายด้วยนะครับก็เชิญชวนนะครับที่บริเวณถนนนาเทศบาลตำบลกาญจนดิษฐ์ตรงนี้นะครับ
กันชนิดนะครับก็เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนะ
อืม
ในช่วงนี้นะครับท่านครับสุดท้ายในวันแห่งความรักแก่ท่านได้ควักความรักถึงพี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านทั้งนิดครับเย็นครับ
เชิญค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ในวันแห่งความรักตรงนี้โดยเฉพาะคู่รักนะครับนะ ก็ให้เหมือนที่บอกตอนต้นนะครับถ้าเกิดตัดสินใจมีเพศสัมพันธ์แล้วขอให้รู้จักการป้องกันนะครับโดยเฉพาะการตั้งครรภ์โดยมีความพร้อมนะครับจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นในสังคมได้เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วถึงจะมีนะครับก็ขอให้มีความสุข
อืม
ในวันวาเลนไทน์ทุกท่านครับขอบคุณครับ
ครับผมอะไรครับต้องขอบคุณนะครับท่านนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าการจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เกียรติรายการนะครับในช่วงแกะประเด็นครับพักกันสักครู่นะครับน้องยอม
ค่ะ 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 พักกันสักเดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแลกข้าวกันในช่วงของทันข่าวชาวใต้ค่ะ